วัสดีครับ
อ่า
ผมชื่อเด็กชายชานิดประจงชื่อเล่นชื่อน้องโฟกัสครับ
โอ้น้องโฟกัสอยู่ชั้นไหนแล้วลูก
ชั้นสองครับ
ชั้นสองชั้นสองอาคารชั้นสองหรือว่าเรียนปสองหรืออนุบาลสองคะลูกบอกพี่หน่อย
อนุบาลสองครับ
อ๋ออนุบาลสองหลวงเรียนชั้นสองเลยใช่ไหมอาคารมันมีสองชั้นใช่ไหมลูกอ๋อหนูเรียนอนุบาลสองลูกเรียนชั้นสองด้วยใช่ไหมคะโอ้เก่งจังเลยโรงเรียน
ใช่ครับ ครับ นครศรีธรรมราช
อนุบาลเหรอคะ
นครศรีธรรมราช
อ๋อนครศรีธรรมราชหนูหล่อมากเลยเอาคนก่อนมาเด็กเอาอะไรลูกบอกเลยลูก
เรียนเรียนรู้สู่อนาคต
อ๋อเด็กดีหมั่นเพียรเรียนรู้อนาคตเอาร้องเลยลูกร้องเลยหนูหล่อมากเลย
Itsy bitsy spider went up on the cake. Down came the rain, went up the spider hole. Out came the sun and dried the corner cake. The itsy bitsy spider went up on the cake.
ลูกร้องเพลงฝรั่งได้โตอีกหน่อยก็สามารถ speaking English yet where you stay here now he can speak English with you sing a song language English a spider he okay อืมเดี๋ยวหนูไปคุยกับพี่เฟียสเลยนะคนนั้นก็ชื่อพี่เฟียสนะเขาพูดไทยได้นิดหน่อยก็เป็นครูต่างชาติเดี๋ยวหนูก็ไปฮับฮับเฮอรี่กับพี่เฟียสนะลูกนะอ้าวพี่อีดมอบเลยค่ะหนูเดี๋ยวหนูไปเปลี่ยนชุดนี้เลยนะลูกนะใส่ไม่ได้มาเปลี่ยนกับพี่ทรายนะชุดนี้ผู้ใหญ่ใจดีมากเลยท่านผู้อำนวยการสุภชัยสกุลแก้ววันนี้จัดเต็มมากค่ะเพราะจริงๆท่านก็เต็มอยู่แล้วนะคะวันนี้ท่านยิ่งจัดเต็มอีกขอบคุณค่ะ
แต่ผอ.สุริวัลแล้วแต่ท่านปลัดว่าจะใช้เวทีของตลาดริมน้ำหรือไม่นะนะครับไม่ว่ารัฐบาลไหนมาเป็นหัวหน้ารัฐบาลก็จะต้องมีวันเด็กและโดยเฉพาะของขวัญก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับผู้สนับสนุน
โอ้โห มีระบายสีด้วยอะ
รู้สู่อนาคต
นะเก่งมากเก่งมากใช้ได้เพื่อนเชียร์อยู่ตลอดเวลาเลยทำให้ถูกนะทำให้ได้นะอ่ะคนนี้เอาเพื่อนบ้าง
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายพิรการเลิศไกรครับ อยู่ชั้นป สาม ครับ
ลุงตู่ว่ายังไงบ้างลุงตู่อยากให้เราเป็นยังไงบ้าง
เด็กดีหมั่นเพียรเรียนรู้สู่อนาคต
อ๋อมากับใครวันนี้น้องมินนี่หน่อยนะคะเนี่ยเป็นเด็กไทยของเราวันนี้พร้อมที่จะไปเป็นผู้ใหญ่ในวันหน้าขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆทั้งสิบคนด้วยค่ะ โอเคขอบคุณคุณพ่อคุณแม่คุณลุงคุณยายมากๆเลยที่วันนี้
นะครับเอาเร็ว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 ไปมาเร็วเอาเอาเข้าไหม ต่อแถวต่อแถวต่อแถว อ้าวมา